สวัสดีครับ อยู่กับผม Earth Magic นะครับ ในคลิปนี้ครับจะมาเล่นเกม ตุ๊กกี้หมูลวกน้ำจิ้มวัดดวงครับ ว่าใครจะดวงดีโชคดีนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาเล่นมายากลครับ ก่อนที่มาเล่นครับ มีผู้ช่วยนะครับนี่เพื่อนครับเพื่อน
สวัสดีครับ ผมชื่อน้อยนะครับ วันนี้ผมจะมา
เพื่อนมาลง
เล่นมาเอ้ยให้กินซุกี้เสี่ยง
เสี่ยงดวง
เสี่ยงดวงนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
มาจากโรงเรียนอะไรเนาะ
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องครับเดี๋ยวก่อนที่จะมาเล่นครับเดี๋ยวลวกหมูกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวลวกหมูกันนะ อืม
มึงไม่ต้องเอามาฝั่งนี้แล้วนะนั่นไหนเฮียกูร้อนเลยเฮีย
อืมเดี๋ยวลวกหมูกันก่อนครับ
กระดุ้งเลยเมื่อกี้ห่า
ไปหมดเลย
เออ
ครับเดี๋ยวลวกหมูกันก่อนครับ
ทุกคนที่ดูอยู่ในช่องของ
อืม
Earth Magic ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดซับสไครบ์ให้ช่องของ
อืม อืม
Earth Magic ด้วยนะครับ ไม่กดไลค์เลยไลค์เยอะๆนะครับขอให้ถึงหมื่นไลค์กด
อืมอืม อืม
ติดตามหนึ่งหมื่นคนนะครับ ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูหมู นี่น้ำหมูนะครับ
นี่นะครับช่องของ Earth Magic นี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลุกให้ดูนี่นะครับ
ครับเนี่ยนี่ใส่นี่ใส่เสื้อเสื้อช่องเป็นทีมกันครับใช่ไหม
เสื้อของทีมของ
ครับ
Earth ช่อง Earth Magic นะครับผม
ครับ ครับ นี่นะ เดี๋ยวรอหมูสุกก่อนครับ
ครับผม
ครับหมูตอนนี้หมูหมูสุกเรามาฟังกติกาครับเนี่ยเราทอยลูกเต๋าว่าใครจะเลขมากนะเล่น คนที่หนึ่งครับ ใครจะทอยก่อน ทอยก่อนแล้วกัน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมทายก่อนนะครับปึ๊บ
ให้เพื่อนทอยก่อน
ห้าหกนะครับผม
ได้หกครับอืม
หก
อืมเอาใหม่ครับ
มาเสมอกันนะครับทุกคน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเอาใหม่นะทุกคนเฮ้ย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  สี่นะครับผมสี่
ครับ อืม
เฮ้ยห้านะครับ
ห้า เออห้าเออเล่นก่อนนะครับเพราะเออมากกว่าเพื่อนสี่ ครับ เดี๋ยวรอหมูสุกก่อนนะ
ทุกคนไม่ต้องสนใจ ทางรอบข้างครับมันเป็นเสียงรถของ ในหมู่บ้านนี่นะครับทุกคน ไม่ต้องสนใจนะครับ มันจะมีเสียงอะไรทุกคนก็ไม่ต้องสนใจ
ครับเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูน้ำจิ้มครับ นี่ครับ มี นี่ครับเออน้ำจิ้มสุกี้ครับเบอร์หนึ่งครับ
อันอันนี้พริกนะครับเบอร์สองนะครับผม
พริกเบอร์สอง
อันนี้น้ำตาลเบอร์สาม
เอ้ยเกลือเกลือ
เกลือนะครับเบอร์สามนะครับ
เกลือ อันนี้น้ำต้มไก่ชูเบอร์สี่นะครับไปใส่ อันนี้
เป็นน้ำเคโบบอยน้ำแดง
เอเอ เอลบูบอยครับเอลบูบอยเบอร์
น้ำแดงนะครับ
เบอร์ห้าครับ
มันมีแค่ห้าเบอร์นะครับไม่มีหกนะครับ
ครับ
ทุกคน
อืม มีห้าเบอร์เอลบอยครับ
มึงส่งไปไปไปให้บททุก
เดี๋ยว
ส่งไปทั่วใช่ไหม
ช่วยอยู่แล้ว อันนี้อันนี้เป็นเบอร์ครับที่เราจะเล่นเล่นกัน
ได้มาเดี๋ยวเราผมจะจับก่อนนะครับทุกคน
จับจับก่อนครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ
อืม
ม้วนดูนะครับ
เบอร์ที่ได้หรอ
นะเดี๋ยวผมอ่านให้ทุกคนดูนะครับทุกคน
รู้ว่าเป็นเบอร์อะไร
ไปครับมา หวยหวย มันบอกมัน มันไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราหมุนได้แล้วนะครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับ
ผมพูดให้มา
แป๊บหนึ่งผมเปิดเองนะครับ นี่นะครับเบอร์สองนะครับได้พริกนะครับทุกคน นี่นะครับ
เบอร์สองได้พริก
นี่นะครับเดี๋ยวผม
ตัว
อ่าโซ
นี่ครับเบอร์สอง เป็นพริกพริกป่นครับเบอร์แรกเพื่อนก็ได้พริกป่นเนาะเดี๋ยวนี่หมูสุก
นะครับ
สุกยังวะ
ยังยัง
เจ็บ
มันยังไม่สุกนะครับมันสุกช้ามากนะครับทุกคน
เดี๋ยว
มาของ
อันนี้อันนี้ผมผมให้เพื่อนเล่นก่อน เพราะเพื่อนได้เบอร์สอง ให้เพื่อนเล่นก่อนดีกว่า เมื่อกี้ผมเล่นก่อนแต่จริงๆผมต้องเล่นก่อนที่ไม่เป็นไรให้เพื่อนเล่นก่อน
เพราะผมได้เบอร์สอง
ครับ
นี่ครับสองนิ้วอย่างนี้นะครับไม่ใช่สามนะครับสองนะครับทุกคน เชี่ยมันจะโดนคู่
เริ่มสุกแล้ว ครับหมูสุกแล้ว
หมูสุกแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราจะช้อนส้อมกัน
จิ้มเลยครับ
จิ้มเลยนะครับเบอร์สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นคนจิ้มให้ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเล่นก่อนครับเดี๋ยวเลือกหมูมาหนึ่งชิ้นเดี๋ยว
นี่นะครับ
เดี๋ยวจิ้มให้ครับ นี่ครับ เป็นคำแรกครับของเพื่อนครับนี่ครับ
พริกนะครับทุกคนของเพื่อน
เน้นๆครับโอ้โห
เอาแบบเน้นๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
มาครับ
คำแรกครับ
โอ้โห
อันนี้ตาตาผมครับ จะได้เบอร์อะไรครับ เดี๋ยวอันนี้เรา นี่เดี๋ยวเอาออกเลย ครับเบอร์ต่อไป
พริกนะครับ
อันนี้ผมได้ครับผมหวังไว้อยากได้เบอร์หนึ่ง โอ้โหเบอร์ห้าครับ เอลบูบอยครับ ครับเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเลือกหมูครับ
คนที่ดูช่องนี้อยู่อย่าไปคิดทำตามนะครับ มันไม่ดีมันอาจจะให้เราท้องเสียได้ทุกคนอย่าไปทำตาม
ครับ นี่ครับเอลบอยนะครับ
พี่ๆเพื่อนๆน้องๆอย่าไปทำตามเพื่อช่องของ Earth Magic นะครับ
นี่ครับ
เพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆอย่าไปทำตามเลยนะครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับ
อืม อืมหวานเจี๊ยบเลย หวานเออร์บอย
เดี๋ยวเรากินน้ำกันก่อนไหมครับทุกคน
อันนี้รอบสองครับ เดี๋ยวออกให้ อันนี้ รอบสองครับว่าเพื่อจะหวังได้เบอร์อะไรเนาะ
เบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์ที่ได้ครับหวังไว้เบอร์หนึ่ง เบอร์เบอร์โอ้เบอร์ห้า เอลบูบอย
เราขอจิ้มเองได้ไหม
ได้ครับจิ้มเองอันนี้จิ้มเองเลยดีกว่า อ่าดูครับ จิ้มเลยครับ
ขอไม่เน้นได้ไหม
ไม่ได้ได้ได้ไม่ต้องเน้นก็ได้ ครับไป
เดี๋ยวมันจะท้องเสีย ร้อนเดียว
อันนี้เดี๋ยว
ร้อนนะครับทุกคนผมขอเป่าก่อน ร้อนจัดบลัดยังบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำนี้ของเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตามของผมนะครับ นะ
ไม่ต้องรอเอิร์ธกินไปเลยครับ
ครับเบอร์ที่ผมจับครับ ผมหวังเบอร์หนึ่งเหมือนกันครับแล้วได้เบอร์อะไรครับ เบอร์ห้านี่ก็ดวงดีครับกินได้มันแก้หวาน โอ้ยดวงสวยครับเบอร์สาม คือเกลือครับ
เกลือนะครับดวง
โอ้ ย
ดวงไม่ดีนะครับทุกคน
ดวงไม่ดี ดีแล้วออกแล้วครับ คิดไปเลยเนาะนี่นะ กูขอเลือกหมูก่อนเนาะ นี่นะ เลือกหมู กับกับผัก
นี่นะครับ เราเลือกได้
นี่เนาะ
นี่ครับผัก ผักอะไรนะเอิร์ธ
ผักกาดดอง
เออประกาศดองนะครับ
นี่คือผักกาดดองครับคือคำแรกของผมครับ ขอเป่ากัน
ไม่ต้องสนใจเขาเลยนะครับ
เค็ม เค็มไม่รู้
<laughs> เค็มนะครับทุกคนขอพูดผิดขอโทษขออภัยทีนะครับ
เค็มครับผู้ชม มันคือก็ไปเลย ก็ไปเลยคำใหญ่ๆเลย เออเข้าไปเลย
ร้อนนะครับ อ่า
<laughs> ตาต่อไปนะ
เอาเลยนะ
ซื้อไปเลย อันนี้ตาต่อไปของเพื่อนเหรอ ว่าจะได้เบอร์อะไร หวังเบอร์อะไรครับ โหหวังเบอร์หนึ่งอย่างเดียว ดูครับเบอร์ที่ได้ครับ แล้ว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  เบอร์ที่ได้ครับที่หวังไว้ครับ
โอ้
โอ้ยเบอร์สองพริกป่นครับ นี่ครับเบอร์สอง
อีกแล้วนะครับเบอร์สองผมสองรอบแล้ว
<laughs> แล้วหมูเนี่ยอันนี้ให้เพื่อนจิ้มเองแล้ว
โอ้ไม่ไหวนะครับเมื่อกี้เผ็ดจัดผม แทบจะ
ครับ
นี่นะครับประมาณนี้พอนะครับ
กินที่กล้องดูดิ เขาปากเลย
ต้องเป่าก่อนนะครับไม่เป่ามันร้อนจัดนะครับ ถ้าประหลัดไม่เป่า ประหลัดก็กินไม่ได้นะครับทุกคน
เราเราเล่นไปห้าห้ารอบแล้วนี่รอบเดี๋ยวรอบที่หกครับแต่ตาผมนะ
ห้ารอบแล้วเหรอ
อืม รู้จักเบอร์เบอร์ที่ออกออกไปใช่ไหมกระดาษเกินห้าห้าเบอร์แล้วเนี่ย นะครับนี่ตาผมครับเป็นผมจับนะเริ่มจับมาช่วยลุ้นกันว่าได้เบอร์อะไร หวังไว้เบอร์เบอร์หนึ่งเหมือนกันครับ เบอร์หนึ่งไม่ออกเลย ออกแต่เบอร์ เบอร์สามเบอร์สอง เดี๋ยวจะจะเบอร์ที่ออกครับหวังไว้เบอร์โอ้ยเบอร์ห้าอีกแล้ว เอลปูบอย
เอลบูบอยของเอิร์ธเมจิกก็สองเฮ้ยสองรอบเหมือนกันนะครับทุกคน
ครับ ครับก็ชิ้นเล็กครับชิ้นเล็กๆนี่ครับ ที่ลงไป
งั้นเดี๋ยวเราจะ กินน้ำกันก่อนไหม
เราจะกินหลังคลิปครับ อืมหลังคลิป
โอเค
อันนี้ตาเพื่อนครับ สี่ห้า หกเจ็ดฮะ นี่หวังว่าอยากได้เบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่งเหมือนกัน
เบอร์หนึ่งอีกแล้ว เบอร์หนึ่งออกยากนะไปดูนะเบอร์หนึ่งน้ำจิ้มสุกี้
อืม
นะครับเบอร์ที่ออกครับเบอร์ โอ้เบอร์หนึ่ง
นี่นะครับดวงดีนะครับทุกคน
ดวงดีครับ
เราจะเอาชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับชิ้นใหญ่
นี่นะครับดวงดีจัดนะครับ
ๆจิ้มเลย
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะปุ๊บนี่เลยนะครับทุกคน
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวตาตาเอิร์ธเมจิกครับ ครับเดี๋ยวเรา
นี่นะครับน้ำจิ้มผมซัดเต็มกล้องเลยนะครับ
ผมหวังเบอร์หนึ่งเหมือนกันครับ เดี๋ยวรอเพื่อนกินก่อน
ไม่ต้องรอกินเลยครับ
เบอร์ที่ได้ครับ โอ้โหเบอร์สามอีกแล้วเกลือ
อีกแล้วนะครับสองรอบอีกแล้ว ผม
ดวงซวยจริงๆ ครับขอชิ้นชิ้นกลางๆเบอร์สามเกลือโอ้เค็มอีกแล้ว
มันต้อง
อันนี้ อันนี้ขอบอันนี้ครับ นะบางๆไม่ใช่ เออเค็มแล้ว นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดโอ้ยรอบที่เก้าแล้ว บอกแล้วอยากได้เบอร์อะไร เบอร์หนึ่งอีกแล้ว
เหมือนเดิมมันไม่เผ็ดนะครับ